สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่กับเจ๋งเล่นเกมครับผม นั่นก็คือเจ๋งเล่นเกม EP 6 แล้วนะครับผม คือช่วงนี้ผมจะเล่นเกมมากหน่อยครับผมแคสเกมมากกว่าครับ มากกว่าทำคลิปครับ อย่าเลยมากครับผมแค่จะบอกว่ากดซับให้เรามากๆครับผม มากไปปะ เราจะไปตีอะไรตีครับรอชมครับ ผม ทำ แคสเกมไลน์เจอร์อาทิตย์ละครั้งครับผม มา รู้ว่าเป็นอะไรครับรู้แต่ว่าอาทิตย์ละครั้งครับผมโอเคนะ ครับวันนี้ผมก็จะไปตี สเต็ปพิเศษครับผม สเต็ปพิเศษครับผมเอา เชี่ย เป็นเหลือแค่ 45ครับผม เป็นอย่างนี้วะ วันนี้ สเปดแล้วครับผม ผมจะไปตีสเต็ปพิเศษครับผม2ครั้งครับผม ไปตีสเต็ปพิเศษ2ครั้งนะครับ ไปจบคลิปนี้ไปเลยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรผมแค่ไปตี มาเล่นเกมให้ทุกคนดูเฉยครับ มีอะไรมากครับผม
ซุมื้อนี้เห็นบ่ข่าวมีคนกดไลค์ฮอดเท่าใดเน็ตไอดอลน่ะเห็นบ่ ติดตามหลาย ติดตามหลาย เห็นบ่บักเก่งลายพรางอะที่ว่าออกจากเทพมาแล้วก็ไปทำช่องแล้วก็จนมาเล่นเป็นเน็ตไอดอลเห็นบ่มีคนติดตามหลายว่าแต่ผ่านมีคนทั่วประเทศนะ บัดนี้ซุมที่ว่าไปการอนาจารนี่เขาก็เข้าไปเบิ่งคือกันเพราะว่า คนนี้เป็นหยังคือคนคือติดตามหลายแท้อิหยังซี้นะมันเบิ่ง
โอ้ยเน็ตช้าว่ะ
อืม อืม
เข้าได้หรือยังเข้าได้หรือยัง
ตั้งแต่
มันค้างอีก
ออกจากการหนึ่งก็ไปได้นี่อืม
ไม่ดีกว่าผมเปลี่ยนละผมตีสเต็ปพิเศษแค่ครั้งเดียวครับผม ครั้งเดียวนะครับ โอ้ยไม่เน็ตเช้าไม่ง เห็นไหม ว้าวแม่ง เดี๋ยวโคตรช้าเลย ขนาดไวไฟเนี่ย โอ้ย จบมาทำไมวะเนี่ย ตีดาบนี้ครับผม ไม่ครับผม ดาบที่มี ไลเจอร์แกะอยู่ครับผม ใช้ไปแกะครับผม อยากไปช่วยเสริมทัพทีมสักหน่อยครับผม เห็นไหม แม่งช้าว่ะ กี่โมงละโอ้ 6 โมงแล้ว นี่ครับ โอ้ยเชี่ยเลย เจ้าสู้สู้ไปสู้สู้ไปสู้สู้ เย้เราชนะแล้วครับผม
เงียบเลิกร้องไม่ร้องทำไมล่ะ ไปดูหนังกับพี่เจ๋งไป ฮะ ทำไมไม่ดูล่ะ อ้าวพี่เจ๋ง ฮะ
บาย
นี่เป็นตาห่อนแท้ ยังไม่เลิกร้องอีกเหรอ นะตาพาไปตัดนะ แล้วจะร้องทำไมถ้าไม่ตัดอ่ะ เงียบ
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับขอโทษทีครับ
ก็บอกแล้วมาเอานะข้างหน้า
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับผมครับผมถึงดัดเท่าไหร่แล้วครับ
เงียบสิ
จบคลิปนี้ไปครับ
ไม่ตัดก็เงียบ ไม่ต้องร้อง
ผมถึงด่านนี้แหละ308 98ครับผม นี่คนนี้เพื่อนผมเนี่ยนี่คนนี้พี่ฟิลลี่ที่นั่นแหละเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวของเขา โหดแค่ไหน บางทีอาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยด้วย นี่ไม่ไงล่ะ ผมจะไปรับนะครับเพื่อนผม ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผมอย่าลืมติดตามช่องเชียงเดโมนะครับผม เราจะลงคลิปทุกๆวันเลยนะครับ
มาเขาแล้วตีไว้ มาเขาแล้วตี
ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับผมบ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ